สำบายดีพี่น้องป้าดกำลังใจแอดมินใหม่พี่น้อง
นะ ได้หลายปานนี้เป็นมือเดียวกับพ่อพ่อแล้ว
อะไรสี่ร้อย
พ่อแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
แม่น
สี่ร้อย
แอดมินใหม่มันอีกแอดมินใหม่ป้า
พ่อแล้ว วงไพ่อ่างคนอ้อมวงก่อน
ดโถ <laughs>
ยางอ้อมวงก่อน
ย่างแจกว่ะแจกว่ะนั่น
ไป
พ่อการไซอยู่ไสจ้ะ
อยู่ทางรถขนรถขนอยู่ไสอยู่หันละล่ะไปโลด
ได้จ้า
มาอีกแล้ว ไปยัง ไปย่างไป หาโลกโลโก้ตัว ที่ไหนอ่ะ เออเจ้าก็อ่านเจ้า
<laughs>
คนไม่ดีจะแพ้ภัย กรี๊ดค่ะมาลัยสี่ร้อยกรี๊ดค่ะ
เอา
กรี๊ดสิคะ กรี๊ดมาดังๆสิคะแอดมิน กรี๊ดมาดังๆสิคะ
เอาของไปส่งพ่อกันไซ พ่อกันไซสั่งแต่ก่อนหมูบ่ได้จักเทีย มาย่ำใดพี่หมอนก็ขายผู้อื่นมาย่ำ
เอาเอาบ่
นั่นแหละ
ใดพี่หมอนก็ขายผู้อื่น
ได้บ่ได้แถมแก้วติล่ะแถมอีหยังนี่แถมหมอนบ่
แก้วมันแลกกันก็ไม่หน่อยไม่หน่อยอยากได้แก้วไม่หน่อยเลยเอาหมอนแลกพ่อกันจ้ะ
โอ้
ไม่หน่อยแล้วสั่งโหลนึงคุณน่ะ ของพ่อการใช้จ้ะ
ไป คุณย่างไปน้ำหมอนอิง
ฮะ ไป กูยังไม่ได้คุยเลย
ว่าเมื่อเช้าเพิ่นเว้าเรื่องอันนี้อยู่เด้ตอนท่านผมถ่ายคลิปเพิ่นก็เว้า
เอาลงมาเลย
เพิ่นเว้าเรื่องไอ้แม่อยู่แต่ว่าเพิ่นคือยังบ่เอา
แล้วคนลึกหาคนลงมากขนาดไหน
ไปแม่
โลโก้อยู่ทางไหน
ไปย่างไปน้ำหมอนอิงทั้งรถขนพุ่นแม่
มันยิงไปอย่าง
ไปหามีไล่ นี่ไม่ใช่ไล่ นี่
ว้าคนนี้หมดมองนอนเลย
มีไล่โลโก้เด้
โลโก้
เอา
ไหนไปที่ไหน
ขยับขยาย
เอาอยู่ไส
ขยับขยาย
อยู่ไสล่ะบัดนี้ ถามแม่โดม
ก็มาถามหาคอย
<laughs> คือว่าถามหาข่อยบ่นะเฒ่า เออ <laughs>
กูหมอนกูหมอน
ไปถามแม่โดมก่อน
สวัสดีครับ
อยู่ไสน้อเนาะ นี่แม่โดมอยู่นี่ ว่าจังเอาให้นายก็ได้ดอกเขา
ไม่ดมโลโก้นางกันทางไหน
เอ้า ข้างเต็นท์มาน่ะนี่ดิข้างหลังมึงจะอุ้งยิงกันดิ
ทางหลังบุ๋งหญิงพอนะ
ข้างหลังอุ้งอิง
ฮะ
หลังเต้นอุ้งอิงบ่
เออหลังสีดำมาดิย่างไปกับพ่อเลย
เมีย เมียแล้วพี่น้องย่างเร็วๆไปใหญ่ <laughs>
โลโก้อยู่ใส่ลูก
นี่ล่ะ
เออพ่อมาใส่หนีตามกฎหมาย
สวัสดีครับ
ถือถือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำหามันมือก็บ่เห็น
ใส่หนีตามกฎหมาย
ใส่หนีตามกฎหมายตัว
ใช่นี่ตามกฎหมาย
เมื่อคืนลักหนีให้จากกันก็เลยบ่เห็นกันเลย
อันนี้ว่าแม่นนั่น
ครับ
อันนี้บ่แม่นบ่แม่นมาไล่เด้เดี๋ยว
มาไล่บ่เลยใช่
ใส่หนีครับ
เดี๋ยวมือลุ้น
นี่
<laughs>
มือลุ้นพี่น้องยังสิหามาไล่มาให้ลูกชาย
โอ้ขอบพระคุณล่วงหน้า
โลโก้โลโก้
ทางไลฟ์สดผู้ใดอยากฝาก
ครับผม
เออ
มาไล่มาให้โลโก้ก็ฝากมาได้เด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่า พอหยุดกับแม่ติงบ่มีเงินเมื่อคืนเลยได้ยืมลูกชายพี่น้อง
<laughs>
ก้อนกับก้อนสุดท้ายมันจะได้เงินติดถงคนสุดท้ายซะเด้
เคยอยู่ในกระเป๋าพอดี
เออ
เงินนั่น
ฝนตก
เอฟ ซี เพิ่นน่ะพี่ไดมอนด์เอาให้ขึ้นสามร้อยหน้าเวทีโลกก็ได้สองร้อยห้าร้อยพอดีครับเมื่อคืนนี่ พอดีพอดีเงินใบร้อย
นี่เท่านั้น
อันพี่น้องกันผู้อื่นพอหยุดกันไปติ้งไลฟ์สดกับฝากมาไล่มาให้ลูกไส้ก็ได้เด้อ
โอ้ขอบพระคุณล่วงหน้าครับผม ขอบคุณล่วงหน้าครับ
พี่น้อง เอฟ ซี น้องโลโก้หนึ่งร้อยคะแนนน้องโลโก้หนึ่งร้อยคะแนนก็ได้หลายเด้อละเนาะลูกเนาะ
โอ้ครับผม <laughs> หลายๆคนมาติแม่
แม่หลายคนก็ได้หลาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เด็ดอีหล่ะ เตรียมขึ้นโชว์แล้วพี่น้อง ยังว่ากันปัดชุ่มยังสองเท่า <laughs> กินข้าวไปยี่ดูจะกินข้าวไป
โอ้ยบ่มีหยังดอกเรื่องเดียว แล้ว
กินแล้ว
ได้อีหยังกิน ได้อีหยังเพื่อนไป
บ่อึดดอกแน่กิน
อย่าไปเอาสมหมูมาเด้อเขาจะไปลัก
สมหมูสมงัวบ่จ้า
บ่เขาจะไปลักกับหม่ำ บ่ต้องเอาม้วนน่ะบ่ต้องเอามา ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บๆเด้อนี่เปิดประตูออกไปแล้วมันมีบักทั่วมีผักแซ่บ
เดี๋ยวยุควันก็บินได้แล้ว
เมื่อยแต่ยามมื้อแลงตื่นขึ้นมาน่ะ
ฮอดฮอดบ่มีเวลาสิกินฮอดข้าว
บ่อั่น
บ่แม่นเมื่อยดอกคร้าน
บ่อยากกินอยู่ในครัวย้านมัน
พอแต่ลุกมาเฮ็ดเวียกแล้วร่างกายมันฟื้นก็ คือเก่า
เนี่ย
แต่ว่านี่จนคัดเลือกทหารแล้ว
เดี๋ยวสิ ครูปอสวัสดีค่ะ ขอบคุณครูปอเด้อเมื่อคืนนี่ครูปอหอบหอบหอบถึงกับหอบเงินหนี เกิดอะไรขึ้น หอบเงินหนีฝน น้องทางนี้ก็กินข้าวกินน้ำ เอาพอไก่ขึ้นนอนแล้วเนาะบัดนี้เนาะพอไก่ขึ้นนอนตะเว้นแท้บ่ได้นอนบ่
พ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายยากันยุ่งนอกพ่อไก่
เออ
ยุ่งกัดพัดลมเอา ลูกลอง นี่ เออ อันนี้ว่ากินใส่ปลาไปหมดเลย ลูกน้องมัน เดี๋ยวพี่ไปบอกว่าเมื่อกินเขามันก็เลียนมาเลย
<laughs> ผู้ใด
พูดเลยวะ อันแอดมินน่ะ
โอ้ อันมหาบ่
แม่น มาบอกว่า
มหา
อันเสียพี่บอกผมผมเรียนเลยคนว่า
<laughs>
เสียแม่งเสียแม่งว่าบ่ได้กินข้าวเช้าคนว่า
เออ
หาเอ้ยเรียนมาตักใส่ปลากินเลยแบบแสบคนว่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะบายบอกไว้เด้อว่าแม่
<laughs> เลาดีโพดเลารู้จักความตัวมหา
บายบอก จะเป็นกระบาดเดี๋ยวนะพอ
เจ้าภาพเพิ่นเปิดงานแล้วพี่น้อง
ยังพอมาหาหิวเขาแห้งพอเสียบีบอกว่ามีต้มปลาแลนมันกินเลยว่ะ
กินและดิ
กินแล้วเปล่าแลนไปอีกแล้ว
ยังกระทั่งที่ได้ไป
แสบ
ยาง
เรียน
แห้ง
ไกลมาแล้วคนที่ลูกยากหมดเลี้ยวไปเป็นบอก
เลาเรียนไปไทย
<laughs>
ลูกนิมิตกับอย่างกูเต็ม
ลูกนิมิตใหญ่
ผู้ใด
ไปยางไกลมาคนที่ลูกยากคนละแยกขึ้นไป
เนี่ยเนี่ยคลิปเฮานี่คลิปที่สี่ละ
เนี่ยขึ้นไปเห็นผู้ใด
ฮะ
เนี่ยขึ้นไปเห็นไผ
นี่ลูกนิมิตกับอย่างเต็มอยู่
เออเป็นสี่คลิปละนี่นี่นะใส่เสียลายชุดเก่าเลยนะ
ทั้งพระพิฆเนศทั้งเงินเจ้าแม่กวนอิมทั้งกุมารทองทั้งอย่าง
เพิ่นเปิดงานโดนเฮียนเนาะบ่เนาะ
ก็เลยไม่รู้
อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
แม่นก็เลยบ่รู้จักว่าเป็นหยังอยู่หัน นั่น
แม่มาอีกละสี่คลิปละ
สำบายดีพี่น้อง
ได้สี่คลิปละ